สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการ animelism ครับผม รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจในวงการอนิเมะกับผมคิสรินสมาครับ โดยเรื่องที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะฮะก็มาจากการที่ผมนะฮะกำลังบ้าเรื่อง Kobayashi-san Chi no Maid Dragon อยู่เลย โดยตัวละครในเรื่องนี้นะฮะส่วนใหญ่แล้วนะครับก็เป็นมังกรใช่ไหมครับโดยเหล่าตัวละครมังกรในเรื่องนี้นะฮะได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนกันบ้าง วันนี้พวกเรา animelism นะครับนำมาเสนอกับเพื่อนๆแล้วครับ คนที่หนึ่งโทรุ โทรุนะฮะเป็นสาวน้อยครับดีที่เป็นมังกรมาจากต่างโลกครับ และด้วยเหล้าล้วนๆนะฮะเธอจึงได้มาอยู่กับโคบายาชิซังในฐานะเมดฮะ ต้นแบบของเธอคนนี้นะครับไม่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมังกรหรือเทพต้นไหนเป็นพิเศษครับ แต่ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมังกรในตำนานของตะวันตกครับ โดยในแถบยุโรปนะฮะมังกรส่วนใหญ่นะฮะจะมีรูปลักษณ์คล้ายๆกันฮะคือ มีตัวใหญ่ หายใจเป็นไฟ มีเกล็ด มีเขา มีสี่ขา และที่สำคัญนะครับ คือมีปีกเหมือนกับค้างคาวครับ คนที่สอง
この子の名前はカンナカムイ。私の知人です。
คณะจัง คณะจังหรือโคบายาชิคันนะนะครับ
いや。
คือหนูน้อยมังกรที่ตามโทรุมาจากต่างโลกครับ อย่างที่รู้กันนะฮะว่าเธอคนนี้นะฮะเป็นมังกรไฟฟ้าที่เติมพลังโดยการชาร์จไฟครับ คณะจังนะฮะมีต้นแบบมาจากคณะคามุย เทพีแห่งสายฟ้าในตำนานของชาวไอนุครับ ซึ่งชาวไอนุนะฮะก็คือชนพื้นเมืองเก่าแก่ของญี่ปุ่นนั่นเองครับ โดยจากตำนานแล้วนะครับคณะคามุยนะฮะเป็นมังกรที่มีรูปร่างเป็นงูใหญ่ ลอยอยู่บนท้องฟ้าครับ ซึ่งคณะคามุยนะฮะที่ได้เป็นเทพีแห่งสายฟ้านี้นะฮะก็น่าจะเพราะว่ามีรูปร่างเหมือนกับสายฟ้าที่ทอดยาวนั่นเองครับ โดยความน่าสนใจมาอยู่ตรงนี้ครับ จากเนื้อเรื่องนะฮะคณะจังนะครับถูกไล่มาจากต่างโลกก็เพราะว่าไปแกล้งคนอื่นเขามากใช่ไหมครับ ในตำนานของชาวไอนุก็มีเหมือนกันครับ คณะคามุยนะฮะก็เป็นมังกรที่ถูกไล่จากสวรรค์เหมือนกันฮะ บางทีนะฮะนี่อาจจะเป็นมุกเล็กๆนะครับที่คนเขียนนะฮะเขียนไว้ให้เชื่อมโยงกับตำนานก็เป็นได้ครับ
カンナ、あなたすごい非力になってません？
คนที่สาม ฟับเนีย
ちょっと待っててください。
ฟาฟเนียนะฮะเป็นมังกรหนุ่มมืดมนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นศัตรูกับทุกอย่างบนโลกนี้ครับ โดยฟาฟเนียนะฮะปรากฏตัวในตอนที่สามในรูปร่างของพ่อบ้านหนุ่มตาขวางในงานเลี้ยงของบ้านโคบายาชิฮะ โดยนายคนนี้นะฮะมีนิสัยมืดมนและมีความเป็นโอตาคุอยู่ลึกๆครับ โดยมีต้นแบบมาจากมังกรชื่อเดียวกันฮะฟาฟเนีย โดยฟาฟเนียนะฮะมาจากมังกรในตำนานเทพนอร์ครับ โดยคำว่าฟาฟเนียในภาษาไอซ์แลนด์นะครับแปลว่ากบดานฮะ แต่เดิมนะฮะเป็นมังกรที่ไม่ใช่มังกรครับ แต่เป็นถึงบุตรของเฮดมาราชาแห่งคนแคระนั่นเองครับ แต่ด้วยความโลภและความหลงในเงินทองนะครับทำให้ฟาฟเนียนะฮะหลงกลและถูกคำสาปของแหวนอันดราวีจนทำให้กลายเป็นมังกรเฝ้าสมบัตินั่นเองครับ
殺せ。財を奪おうとする者すべて殺せ。疑わしきは殺せ。呪いを込めて殺せ。末代まで不幸にし。
参考になるな。
คนที่สี่ เคซาโค
小林さん、ケツァルコアトルさんです。
はじめまして、ルコアでいいよ。
เคซาโค เป็นสาวน้อย อ่า ไม่น้อยสินะครับ <laughs> เธอคนนี้นะครับปรากฏตัวในตอนที่สามครับ ในตอนที่เข้ามางานเลี้ยงที่บ้านของโคบายาชิในรูปแบบของสาวอึ๋มผมสีทองใส่ชุดน้อยชิ้นครับ เธอคนนี้นะฮะมีต้นแบบมาจากตำนานของเทพชาวแอสแท็กนู่นเลยครับ โดยเคซาโคนี้ฮะมีต้นแบบมาจากเทพเจ้าเคซาโคครับโดยเป็นเทพเจ้าที่มีรูปร่างเหมือนงู เป็นเทพแห่งกลางวัน สายลม และการเรียนรู้ครับ โดยในเรื่องนะฮะ เคซาโคอะฮะเคยเป็นเทพมาก่อนใช่ไหมครับ แต่ถูกเพื่อนหลอกให้กินเหล้าที่มีคำสาปจนไปมีอะไรสักอย่างนะฮะกับน้องสาว จนถูกขับไล่จากตำแหน่งเทพใช่ไหมครับ ในตำนานของชาวแอสแท็กก็มีเหมือนกันครับ โดยเคซาโคนะครับได้ถูกล่อลวงจากเทสคาติโพกาเทพเจ้าแห่งราตรีและสายลมนะครับให้ดื่มสุราจนเมามายจนทำให้ขาดสติและไปหลับนอนกับนักพจน์สาวพรหมจรรย์ เมื่อเคซาโคได้สตินะครับ เคซาโคนะฮะก็ได้เผาตัวเองเพราะความสำนึกผิด และก็ทำให้หัวใจของตนนะครับได้กลายเป็นดาวยามเช้านั่นเองครับ ไม่แน่นะครับว่าสิ่งที่เคซาโคในเรื่องไปทำกับน้องสาวอาจจะเป็นอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ
本人の前じゃ言わないけど。
คนที่สี่ครับ เอลแม่
どうしたの？
こんなところに落ち延びていたとはな。トール！
มังกรสาวตัวนี้นะครับในในเรื่องนะฮะเป็นมังกรสายฮาร์โมนีที่ปรากฏตัวในตอนที่แปดครับ โดยมาที่โลกนี้นะฮะเพื่อพาโทรุกลับไปครับเพราะคิดว่าโทรุนะฮะจะมาสร้างความวุ่นวายให้กับโลกมนุษย์ฮะ แต่ไปไปมาๆนะครับเจ้าตัวนะฮะดันติดแหงกอยู่บนโลกมนุษย์ซะนี่ ตัวต้นแบบของเอลมานะครับมีความพิเศษนะครับคือไม่ได้มาจากตำนานใดๆทั้งสิ้นครับ แต่ต้นแบบของเอลมานะฮะมาจากสัตว์ที่ไม่อยู่จริงในปัจจุบันอย่างเจ้าปลานาวาวนี่เองครับ ปลานาวาวนะครับเป็นปลาวาฬที่มีฟันขนาดกลางครับอาศัยอยู่ที่บริเวณทวีปอาร์กติกครับ โดยลักษณะเด่นของปลานาวาวนะฮะก็คืองาขนาดใหญ่ซึ่งไม่ใช่เขานะครับแต่เป็นฟันครับซึ่งนี้นะฮะก็เป็นฟันเพียงซี่เดียวของเจ้าปลานาวาวครับ ทำให้มันนะฮะได้รับสมญานามว่ายูนิคอร์นแห่งท้องทะเลเลยครับ โดยในปัจจุบันนี้นะครับปลานาวาวนะฮะเริ่มมีประชากรน้อยลงครับเนื่องจากภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงและอาหารที่น้อยลง ซึ่งเกิดสมมติเพื่อนๆคนไหนนะฮะเป็นแฟนของเอลมานะครับก็ช่วยกันรักษาประชากรปลานาวาวกันด้วยนะครับ และนี่นะฮะก็คือต้นแบบของตัวละครมังกรในเรื่อง Kobayashi-san Chi no Maid Dragon โดยเรื่องนี้นะฮะก็ไม่ได้มีแค่มังกรฮะยังมีความน่ารักของตัวละครทุกตัวอยู่ด้วย เอาเป็นว่านะฮะถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ คลิปหน้านะฮะจะเป็นเรื่องอะไร กด subscribe ไว้นะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้นะครับผมคีสลินสมาและทีมงาน animelism ทุกคนนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับกับ animelism เพราะสองมิติมันลึกกว่าที่คุณคิดสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ